ตู้นี้คือตู้ควบคุมแรงดันน้ำนะครับ ระบบจะตัดต่อโดยการใช้ Pressure Switch ในการควบคุมนะครับ สังเกตด้านขวามือขึ้นต้นว่าเมนเป็นความสูงของหอถังนะครับ หอถังนี้สูงประมาณ 10 เมตร จะตัดต่อเต็มอยู่ที่ 10 เมตร หลังจากลดลงมา 4 เมตร ตรงด้านดิฟจะเป็นการต่อ พอน้ำขาดไปเครื่องสูบจะต้องทำงานโดยการสั่งการไปที่ตู้ควบคุมนะครับ ส่วนวิธีการดูแลรักษาก็คือ 1 เลย สัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดสามารถก่อให้เกิดความเสียหายได้ เช่น แมลง จิ้งจก สัตว์เลื้อยคลาน งู หนู การดูแลรักษาคือต้องปิด ทางเข้าออกของสัตว์เลื้อยคลาน นะครับ เพื่อ ไม่ให้เข้ามาทำลายกลไกในระบบนี้ ควรหมั่นดูแลเป็นประจำ เช่น เปิดตรวจเช็คความผิดปกติของสเกลของเกจแรงดันของสายไฟต่างๆนะครับ ว่ามีรอยแทะรอยกัดของสัตว์เลื้อยคลานหรือหนูหรือเปล่า ตรงนี้เป็นตู้ควบคุมแรงดันในการตัดต่อ submerse นะครับ การดูแลก็ประมาณนี้ครับ